มะเขือเทศ มันๆเนี่ย จิ้มน้ำจิ้มไก่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับหนิงอีกแล้วนะคะในช่อง Isaan In America ค่ะมื้อนี้ค่ะหนิงได้ตำถั่วไก่ย่างสมุนไพรสู่พี่สู่น้องกินค่ะบ่ได้ก็เป็นข้าวเหนียวกล่องข้าวเหนียวน้อยรูปหัวใจค่ะมื้อนี้นั่งกินอยู่หลังบ้านก็สิมีเสียงแอร์ข้างบ้านแน่เพื่อนบ้านจามแน่แล้วก็แมลงวันแน่ก็สิไล่ไปกินไปเด้อพี่น้องเด้อขออภัยล่วงหน้ามาลงไม้ลงมือกินกันเลยสบายดีไหมแห้งเนาะทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อมามื้อนี้นิ้งค่ะนิ้งใส่น้ำปลาร้าของพี่เจ้ยนะคะน้ำปลาร้าสาวเจ้ยนะคะจากครัวไทยๆและไทยทูยูพี่น้องที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ราคาหกสิบบาทนะคะเดี๋ยวนิ้งสิโพสต์ลิงก์การติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปพี่น้องที่มากินปลาร้าผู้ดีปลาร้าบ่เหม็นแห้งอย่าสั่งผู้ใดมากินปลาร้าแบบลาวๆนัวๆนงๆสั่งเหม็นๆอืม <laughs> ตามนี้ละมาแล้วฟ้าวกินก่อนแมลงวันสิกินเบิดก่อนก็ยังว่าโอ๊ย กินแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัวนี้เอามาแซ่บตำถั่วเนี่ยเข้ากันกับผักกระแยงเด้อพี่น้องอืมเลิศเวอร์หมักเองย่างเองนะคะกินเองมันสิมีเครื่องในอยู่นี่จักหน่อยขออนุญาตหยิบเครื่องในโอ้ครับโอ้แซ่บแซ่บแซ่บมะเขือเทศหมักใส่ขมิ้นใบเตยตะไคร้กระเทียมพริกไทยว้ายแมงวันมาปาร์ตี้อีหยังเนี่ย <laughs> ปาร์ตี้ตำบักถั่วบ่ค่อยเด้อนี่เป็นวันจันทร์อัดคลิป อาทิตย์นี้สิพยายามอัดคลิปให้หลายขึ้นพี่น้อง บ่ว่าภารกิจต่างๆเริ่มลงตัว แต่ยังเหลือไปหาหมอวันพุธอยู่ ตับ แมงวัน ผู้ใดเบิ่งก็อย่าเผลอไหลซอยเด้อ <laughs> อยู่ในจอ น้ำจิ้มไก่แซ่บกับไก่ย่าง ฮ้อนเอา เดือนนี้ก็สิฮ้อน แต่ว่าเดือนหน้าก็สิเย็นขึ้น ฮ้อนเดือนสุดท้ายแล้วเดือนเนี้ย สิงหาเนาะ อืม <laughs> แมงวัน โอ้ย แมงวัน เทิงแมงวันเทิงฮ้อนเด้อ เอ้า ยุงยางยุงยางอยู่ล่ะมื้อนี้ตำบักถั่วโดนๆสิได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้อง มันบ่ได้มีตลอด บ่คือบ้านเราเนาะอากาศ คิดว่าเขาเจ้าน่าสิปลูกอยู่หม้องอื่นแล้วนำออกมาขายจั่งซี้นะ บ่น่าสิปลูกอยู่นี่ได้มันร้อนโพด คันร้อนก็ร้อน คันหนาวก็หนาว ผักบ่น่าสิเกิด ปากกี้ปลาแดกก็มา บักถั่วนี่สิตำแหลกก็ได้เด้อผู้ใดมักตำเละๆแต่ว่าหนิงมักแบบบ่เละ ตำแหลกแล้วมันคุยยาก มันบ่กรอบ ออกไปขับรถจักสองสามชั่วโมงกินแล้ว เราต้องกลับเข้ามาเพราะว่า สิมีช่างมาซ่อมประตู อันรีโมตบ่ค่อยทำงานดีก็เลยเอิ้นเขาเจ้ามาซ่อมให้ ไก่นี่ก็ร้อนเลยเนี่ย <laughs> บ่แม่นหยังเด้อ พอจะพอจะย่างแล้ว อืมแซ่บเด้อ ลอกหนังไก่ก่อนอย่าวางใส่จั่งซี้ดอกโอ้ย มันๆเนี่ย จิ้มน้ำจิ้มไก่ โอ้แซ่บ ยังมากินตำบักถั่วข้อยไหมล่ะ ตอนนี้งดงดฟังข่าวเมืองไทยจักจักระยะ ฟังแล้วเครียด คิดนำอีพ่ออีแม่นั่นดอกว่า ก็คิดนำซุคนนั่นล่ะ เลยเลือกบ่เบิ่งข่าวจักคราว โอ้ยคันวัคซีนนี่เนาะมันส่งไปรษณีย์ไปได้เนี่ย คือส่งของนี่ข้อยสิส่งไปเป็นลังๆโลดเดะอีหลี ให้ฉีดซะมันจั่งสิส่วง อืม ครับ บะเขือเทศพี่น้องเคยเห็นจริงๆเหรอถามว่า ปลูกเองแต่ ซื้อเพิ่นมาแล้วค่ะบ่ได้ปลูกเองแต่ว่ามันมีขวนมานำ จิ้มไก่ หวานๆจักหน่อย อืม โอ้ย <laughs> เนาะแมงวันนี่ก็ได้ ฮ้อนเอาคัก หนาวก็หนาวฮ้อนก็ฮ้อน บ่พอดี บ่ค่อยสิพอดี อุ๊ย <laughs> กินต่อได้บ่ได้ตกพื้น โอ้ย แซ่บก็แซ่บล่ะแต่ว่าแมงวันก็หลายโพดดอกข้างนอกเนี่ย มื้อหลังก็สิ อั่น เอาไว้ก่อน <laughs> คันหลายแมงวัน มาก นี่กินข้าวเช้าเนาะบ่ายมาหนิงก็กินอีก กลับมาแต่เฮ็ดงานก็กินอีก ไม่หรอก อืม ไปไป <laughs> ไก่นี่อบพอดีพอดี ใส่ในอันเครื่องอบลมร้อนค่ะพี่น้อง ไฟอัน สามร้อยห้าสิบ สิบห้านาทีแล้วก็กลับด้านแล้วก็สิบห้านาทีได้กิน กำลังดีเลยอะ บ่แห้งเกินไป หนังกรอบแล้วก็เนื้อข้างในกำลังนุ่ม มีหัวใจไก่แล้ว เอากันเนาะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆไปนำกันนะคะเด้อมื้อนี้ตำถั่วไก่ย่างนะคะ ข้าวเบิดกล่องพอดีหนึ่งมาพอกินเที่ยเดียว อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อค่ะแล้วก็พ้อกันกับหนิงคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพนำเด้อ สวัสดีค่ะ